เอ้ย มันคึกอะไรวะ เอ้ย มันคึก อ๋อ หนาว นึกว่าได้ยินเสียงดนตรีแล้วคึก โอ้ ฟันออกปากเลยเหลา <laughs> โอ้โห เหลาฟันออกปากเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม สวัสดียามเช้านะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างานบ้านตาปางครับผม วันนี้จะเป็นวันแรกสำหรับเจ้าอินดี้นะครับ ในพุทธศักราชใหม่นะครับ ออกมาลุยงาน หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ซ่อมเกียร์นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ แสงแดดอ่อนๆ นะฮะ ก็หนาวครับผม เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายครับ ตากแดดนิดนึง เป็นไงเหลาเมื่อคืนนอนบนท้ายรถเย็นไหม เหล็กอย่างเย็นเลย ใครจะไปอุ่นเท่าอาร์มเนาะ อาร์มมีหมอนข้างเลย <laughs> อ่ะ แล้วตอนเย็นอาบน้ำกันตรงไหน
ยังไม่อาบเลยนี่
เหรอ ไม่ แล้วพากันอาบไหนปกติ น้ำสระนี่เหรอ อ๋อ
เขาไม่เน้นอาบตอนนี้ เขาเน้นเช้า
นี่ที่อาบครับ <laughs> ก็กระโดดตุ้มทีเดียวเลย แล้วก็ขึ้น
ตอนนี้ไม่กล้าอาบ
น้ำใสเนี่ย น้ำใสนะครับ น้ำใส นี่มองเห็นพื้นเลย ลงไปก็ปลาตอดหำ
มีแต่จานแล้วโดดตุ้ม ไอ้ต้อม
ไอ้ต้อมโดดบ่
ต้องโดดคนเดียวแหละ โดดลงไปแหวกหญ้า
ก็นึกดูแล้วกันครับว่าอากาศเย็นไม่เย็นถึงก็ต้องผิงไฟอ่ะ แต่ก็ดีครับ มีฟืน กองใหญ่เลยฟืน ฝั่งนู้นทำไมเขาสนุกสนานกันจังวะ
งานศพหรือเปล่า
<laughs> งานศพเอาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> คึกคื้นเลยนะทางงานศพเนี่ย เนี่ย เรายางข้างนี้ก็อ่อนด้วยเรา เอาไปเติมลมอ่ะนะ มีที่ปะยางไหมในบ้านเนี่ย
ไกลอยู่เด้อ
บอก ตอนนี้ก็รถไถเรายางรั่วครับ ต้องเอารถไถลงไปทำทางเดี๋ยวยางรั่ว
เอ๊ะมันมีอะไรเนี่ยคิมลงคิมล็อกเจลงเลี้ยนยัง เต้บัด
อันนี้ก็โทรหาเท่าแก่ เราบอกว่าทอธงนั่งทีเดียว
ตอนนี้ก็ทายกินมันเหมียน
ยางรั่วเลย โดนตูดทอธงทิ่มครับ
เออ อ๋อ
เออโอบุญใจเซอร์วิสนั่น มี วิ่งไปอบอุ่นใจนี่มอไซค์ก็มีนี่ มอไซค์เอามอไซค์เราวิ่งไปยืมมอไซค์อามแป๊บหนึ่ง
ผมไม่ค่อยรู้จักดิ ใครรู้จักดีๆอ่ะเยี่ยมขนาด
ไปดิพาไป
<laughs> กุญแจต้องพาไปสองสามคนไปเลย
เผื่อเขาเล่นไง
กุญแจหนัก
นี่ครับตอนนี้นี่ทอธงต้องรับผิดชอบเพราะว่าเราบอกทอธงนั่งปุ๊บยางรั่วเลยครับ ตูดแหลม ตูดทิ่มยางครับเบอร์อะไรไม่รู้ครับ
22ครับ
เนี่ย
22
22บ่
ไอ้บล็อกก็ดีก็ได้กุญแจก็ได้พี่
น่าจะเอาบล็อกกันแหละบล็อกง่ายสุดบล็อกแล้วก็แป๊บโหน เพราะว่ารถเราไม่เคยได้ถอดล้อ
ถอดจนเนาะจีวรที่สองครั้งหรือสามครั้งเนาะ
บ่
นั่น
นี่ครับได้กุญแจมาแล้ว
ได้ ได้ รู้จักเขาเนาะโอ้ย ไหน หนูให้พี่อ้ำเลยรู้จักดี
ไม่รู้เขาตื่นยัง
อีกจังหน่อยก็ได้
เช้าเกิน
เคาะประตูบ้านปัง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  เขายังไม่ทำประตูรั้วหน้าบ้านเลย
รถดำจอดเต็มอยู่นั่นนะมาทำสี
เอาไปฟ้าเบียร์ขู่เลย
<laughs> อย่าตื่นไม่ตื่น
โอ้ไม่ได้กลับมาแล้ว
ไม่ตื่นก็นอนต่อ
ลงมายืนกุญแจแล้วจะมาทำร้าย
<laughs>
สรุป โน่นอะ เละอยู่ หัวเลย
บรรยากาศเช้ามากเสี่ยบอยนี่ตื่นยังไม่รู้นะครับ
เสร็จแล้วแต่นอนเล่นโทรศัพท์
บอ
สูตรเดิม
สุดเดิม เวลาเราไปใกล้ก็บอกตื่นแล้วตื่นแล้วดิ
ไม่ต้องไปช่วยอะไรกัน
<laughs> นะครับ งานก็ น่าจะ ถ้าว่าเสร็จก็ว่าได้นะ แต่ว่า วัดต้องเอาดินครับ ต้องเอาดินให้เต็ม ก็เลยต้อง เอาดินให้วัดให้เต็มก่อน นี่ครับ พื้นที่ทางชันมากขึ้นลง มาดูกันว่าวันนี้อินดี้เราจะรอดไหม ดูเสี่ยบอย เสี่ยบอยร้อยเมีย คนอะไรก็ไม่รู้ เมียเยอะจริงๆ เลยมาจอดนอนนี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ป๋าหำพี่น้อง ป๋าหำ เฮ้ย ป๋าหำ <laughs> นอนตื่นอยู่ครับ นอนไม่ตื่นเลย ตายแล้ว บอยป๋าหำ นี่ ไอ้ยา นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ <laughs> เย็น เย็น เย็นนะครับ อากาศเย็นมากครับ หนาว ด้านข้างนี่ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ มีแต่ ข้างล่างอย่างเดียวที่ ต้องเก็บงานเพิ่ม เดี๋ยวต้องไป เอาบล็อกมา ให้ทอทงนะครับ ไปยืมบล็อกที่อบอุ่นใจมา ให้กับ ทอทงฮานามิ <laughs> จันชาย รถก็จอด ไว้ที่บ่อนะ คนนี้กลับไปนอนบ้าน เป็นเหลาน้อยก็นอนบนรถนี่ครับ บอกว่า นอนข้างล่างเมื่อวานแล้วโดนเหยียบนะ โดนอะไรเหยียบ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ ดุลพิจารณาของแต่ละคนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ว่ากันไม่ได้ เฮ้ย คากแค่เนาะ นี่เมื่อวาน น็อตเฟืองท้ายนี่คลายหมดทุกตัวเลยนะครับ คลายหมดเลย นะ ทีนี้ ช่างเขา ไล่ขันแน่นให้เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ครับเรามาดูกันเลยว่า หลังจากขันแน่นแล้ว มันจะมีรั่วซึมออกมาไหมเนี่ยตอนนี้คือมันไม่หยดครับไม่หยดเลยนี่เห็นไหมไม่มีรอยหยดเลย ผมจอดตรงนี้คือให้รู้ว่ามันไม่มีรอยหยด นะหลังจากที่ ช่างไล่ขันน็อตให้ใหม่หมดทุกตัวเมื่อวาน คลายเกือบหมดทุกตัว แถบฝั่งเนี้ย ฝั่งนู้นก็เหลืออยู่แค่2ตัว ฝั่งนี้มีแน่นอยู่ตัวเดียวครับแน่นอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้ที่มือผมชี้เนี่ยตัวนี้แน่นนอกนั้นก็ คลายหมด ฝั่งนู้นเอาง่ายๆน็อตที่แน่นน่ะเหลืออยู่4ตัวมั้งครับ4ตัว5ตัวนี่แหละ ที่มันแน่น นอกนั้นคลายหมดตัว มาแล้วมาแล้ว อากาศอย่างหนาวนอนถอดเสื้อ นะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกัน ถือว่านานมากนะครับกับน้องมะนาว วันนี้ก็ กลับมาวิ่งงานด้วยกัน ตอนรอบแรก สาหลวงนี่เสี่ยบอยก็ไม่ได้มาวิ่งนะ ไม่ได้มาวิ่งเหมือนกัน มีอยู่4คันตอนนั้นที่วิ่ง มีทอทง อเล็กนะครับแล้วก็เจ้าอาร์ม แล้วก็เจ้าต้อมนะครับตอนนั้นที่วิ่งอยู่ เอ๊ะคันนี้ไม่มี อินดี้เลยคันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คันนี้ไม่มีอินดี้เลยต้องเอา เพิ่มเติมคืออินดี้แล้วนี่ นี่ นี่ เราจะติดสติ๊กเกอร์ให้เสี่ยบอยครับ เราจะแอบติดนะครับมาดูกันครับผม อันนี้เราแอบติดครับเรียบร้อย ใส่เครื่องหมายไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะ ล้างหน้าแปรงฟัน มาดูกัน จะออกได้ไหม นั่นแหละหมุนกลับมาหาเอง หมุนขึ้นมาฮึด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  โอ้ ตายแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บมีแป๊บไหมเอาแป๊บอยู่ในรถพี่เหรอนี่เปิดประตูฝั่งนี้อยู่หลังเบาะ เออฝั่งนี้แหละ เห็นไหม
เหยียบคาดไม่ได้
นั่นแหละ
อย่างวิวแต่เช้า
จากวิวแต่เสาเลย เขาจะปวดหัวป่ะ ตัวบนทำไมรูดเลยอ่ะ
ก็ลองสองสามกุญแจแล้วนะ
เจ เอามาดูกำลังเราน้อย
แล้วก็ตอกเข้า
เอ๊ะมันจะได้บ่เอาเข้าลึกๆ
ฝั่งนี้ก็ไปเหมือนกันนี่ งานเข้าเลยเราสองข้างเลย
ลมอ่อนฝั่งนั้นลมมันอ่อนลมมันอ่อน
ถอดทำไม
ถ้ามาถอดก็ไปอีกข้างนี้นี่
ต้องไปเติมลม
มันรับน้ำหนักข้างเดียวไงตอนนี้น่ะ มันเลยเบนน่ะ
ต้องไปเติมลม เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจให้ไปเอาบล็อกให้ <laughs> เราไม่ได้เรื่องเลย
ใช่เราต้องกดอันนี้ขึ้นบ่
ฮะ
กดให้ล้อมันลอย
ไอ้นั่นน่ะยกผ่านดิ ปั๊มมันอยู่ไหมล่ะ เออยกลอยเลยยกล้อลอยยังไงเราก็ต้องได้ยกล้อลอยอยู่แล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องค้ำก่อนต้องคลายน็อตคลายออกก่อน นี่ครับเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ผมไปเอาลูกบล็อกให้ ถอดธงกับเราน้อยก่อน นะ มาถอดล้อ นะครับเฮ้ยอาม ต่อแข็งแข็งตีเลย
ให้มาปลุกดิ
เอาไว้ตรงใต้นั่นแหละเรา
อามดีมีคนปลุกให้เออ เอา บายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หันหน้าชนกันเลย
ดีปะนั่นตัวดีเลย